คนเราครับ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเดิมๆครับ ชีวิตก็จะเป็นแบบเดิมๆซ้ำซากครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีจุดเปลี่ยนครับ ที่เราไปทำในสิ่งที่แปลกออกไปครับ ชีวิตเราก็จะแปลกออกไปครับ มีมีหลายคนนะครับ ที่ประสบความสำเร็จและได้ดีจากจากการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แปลกออกไปจากแบบเดิมๆ มีเด็กชายคนหนึ่งครับ เป็นเด็กหนุ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดพนันออนไลน์ คุณแม่ต้องใช้หนี้ให้หลายรอบ แล้วมีวันหนึ่งครับ เขาได้ไปเปิดอ่านบันทึกของคุณแม่ทำให้เขาเปลี่ยนใจครับ แล้วเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่นานกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้าน มีเจ้าชายครับ ต้องการบรรลุธรรม ไปบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ หลายปีทีเดียวนะครับ แล้วมีวันหนึ่งครับ ได้ฉุกคิดในเรื่องของทางสายกลาง กลายเป็นพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าของพวกเรานะครับ มีจุดเปลี่ยนอะไรครับ เขาต้องทำเรื่องแปลกอะไรออกไปบ้าง คนอพยพธรรมดา เสื่อผืนหมอนใบ ถึงได้กลายเป็นเจ้าสัว เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นมหาเศรษฐี ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะครับที่เป็นคนอพยพจะได้กลายเป็นเจ้าสัวไม่ใช่นะครับ แต่ย้อนกลับมาที่ประเทศแม่นะครับ ก็คือประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ เคยได้รับการขนานนามว่าเป็นคนป่วยของเอเชีย อะไรครับที่ทำให้ประเทศจีนเป็นประเทศจีนซึ่งโอ้ประสบความสำเร็จอย่างมาก เช่นทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้บอกให้เชื่อผมนะครับ แต่อยากให้ลองนึกดูว่าประเทศที่เจริญรุ่งเรืองเทียบกับประเทศที่ตรงกันข้ามอย่างมาก พฤติกรรมของคนแนวทางวิธีการก็แตกต่างไป สโมสรกีฬากีฬาฟุตบอลนะครับที่ประสบความสำเร็จก็จะแตกต่างออกไป แม้แต่การซ้อมซ้อมวิ่งของประเทศเคนยาที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการวิ่ง โดยเฉพาะการวิ่งระยะไกลเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากการซ้อมวิ่งของประเทศอื่นๆ แม้แต่ในเรื่องของวงดนตรีของประเทศเกาหลีนะครับที่มีการร้องการเต้นที่แบบดึงดูดผู้คนอย่างมากเนี่ยก็จะมีความแตกต่าง ทุกท่านครับ อยากให้ลองยกความเข้าใจนี้นะครับ เอาไว้ลองพิจารณาด้วยตัวท่านเอง อยากให้มองว่านี่คือชีวิตของท่านเอง แล้วผมฝากอีกชุดหนึ่งไปให้ลองพิจารณาครับ มีคุณพ่อครับ ลูกชายก็จะชอบมาเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้ฟัง เขาสนใจเริ่มสนใจที่จะอ่านหนังสือ ซื้อหนังสือให้เขาก็เปิดอ่านด้วยความตั้งใจ เวลาที่คุณพ่อไปส่งนะครับ ลูกชายก็เดินตรงเข้าไปในโรงเรียน เดินหลังตรงนะครับ เดินแบบน่ารัก คุณพ่อก็เป็นสุขใจครับ เพราะว่าลูกชายครับกำลังก้าวเข้าไปสู่การเรียนรู้ ก้าวไปสู่เส้นทางของความเจริญครับ ย้อนกลับมามองที่ชีวิตตัวเราเองครับ สภาพที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันในตอนนี้ครับ มองที่พวกพ้องคนที่เรารักนะครับ มองที่สังคมไทยประเทศไทยของเราครับ ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับกำลังก้าวไปสู่เส้นทางของความเจริญแบบที่จะดียิ่งยิ่งขึ้นได้จริง ถามตัวเองครับว่าเราจะเป็นสุขมากแค่ไหนครับ จากนั้นครับลองนึกอีกครับ การที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้นะครับ แล้วเราจะจากโลกนี้ไป ถ้าเกิดว่ามันมีทางที่ง่ายที่สุด ที่เราสามารถที่จะทำให้คนเราครับ เปลี่ยนจากสภาพเดิมๆครับ ผมไม่บอกว่าสภาพเดิมๆไม่ดีนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ ที่เราเลือกเราเลือกที่จะทำมัน แล้ว ทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้น ดีขึ้นแบบ งดงามน่ารักมากนึกภาพนะครับจากสังคมแบบเดิมๆซึ่งเราอาจจะมีการทำสงครามกันบ้างมีการที่แบบหวงแหนอะไรบางอย่างแล้วก็เพื่อเอาไปทำร่ำรวยคนเดียวมีคนรวยอย่างมากมีคนจนอีกเยอะมาก กับสภาพสังคมซึ่งคนเราทุกวันนี้นะครับเริ่มไปสนใจใส่ใจ สนใจใส่ใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลังพิเศษครับ คือถ้าเราไม่สนใจใส่ใจเลยพลังความสนใจใส่ใจก็จะไม่เกิดขึ้นเราจะสัมผัสไม่ได้ วันแรกที่ไปสนใจใส่ใจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าคนเราครับ จงใจตั้งใจว่าจะเริ่มสนใจใส่ใจยกตัวอย่างง่ายๆครับ สนใจใส่ใจรักและดีกับตนเองอย่างน้อยวันละยี่สิบนาทีทุกวัน ก็จะเห็นผลว่าความสนใจใส่ใจนั้นเนี่ย มันมีพลังที่งอกงามขึ้นมาได้ มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าครับ กับการที่ใครสักคนครับวันนี้จะเริ่มไปสนใจใส่ใจให้เวลารักรู้สึกดีทำดีกับตนเองและสิ่งต่างๆใกล้ตัวขยายไปตามลำดับในทุกๆวัน วันแรกไม่เท่าไหร่แต่คนที่ทำทุกวันครับนับจากวันนี้เป็นต้นไป ผ่านไปหนึ่งปี มองย้อนกลับมา จะเห็นความแตกต่างครับเอาเท่านี้นะครับ ชุดแรกครับ คนเราเปลี่ยนได้สิ่งต่างๆเปลี่ยนได้ชุดต่อมาครับ เรามีความสุขครับ ความสุขของเราครับอยู่ที่การที่เราเห็นสิ่งต่างๆมีความเจริญ เราสามารถเกิดมาผ่านโลกแล้วจงใจไปใส่ใจไปสนใจใส่ใจฝึกสร้างความรักรู้สึกดีให้เกิดขึ้นในตัวเราให้เกิดขึ้นกับสิ่งรอบข้างทยอยไป แล้วเราผ่านโลกนี้ไป โดยมอบแบบวิถีดีๆนี้เอาไว้บนโลก ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดครับ ขอให้เห็นใจผมด้วยนะครับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกๆวันแล้วถ้ากราบขอได้นะครับ ผมจะกราบขอร้อง ให้ญาติเป็นอีกหนึ่งคนครับที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนเราเนี่ยขอแค่ไปสนใจใส่ใจครับ สิ่งต่างๆก็ดีขึ้นได้อยู่แล้วเพราะว่าเราสนใจใส่ใจจะให้ดีขึ้น เรา ซื่อตรงจริงใจพอที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดีขึ้นด้วยความซื่อตรงจริงใจครับ ง่ายๆครับแต่มันไม่ได้มีแค่วิดีโอนี้คือผมจะบอกต่อวิดีโอที่สิบเอ็ด นี้นะครับกับวิดีโอที่สิบสองไปในทุกๆวัน ด้วยความหวังครับว่าจะมีอีกหลายท่านครับที่กรุณาครับไปดูวิดีโอที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็มาทยอยบอกต่อวิดีโอครับ ทุกอย่างครับ เริ่มต้นจากความสนใจใส่ใจ เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เวลาที่เราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิต ผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ เราจะจมเข้าไปอยู่ในพลังดึงดูดของของสิ่งรอบข้าง ของกระแสสังคม ของนิสัยเราซึ่งเราทำแบบนั้นมานาน แต่การที่เราสนใจใส่ใจ พลังสนใจใส่ใจนั้น จะเป็นตัวสร้างจุดเปลี่ยน ให้เราเปลี่ยนได้ แล้วผมไม่ได้บอกว่าต้องทำในสิ่งที่เป็นแปลกออกไปเท่านั้น แต่เราเลือกได้ที่จะทำให้แปลกออกไปแบบไหน แล้วดีขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องทำแบบการปฏิวัติฝรั่งเศส การต้องทำสงครามเพื่ออุดมการณ์ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ผมบอกว่ามันเป็นแบบที่งดงามน่ารัก แล้วก็ไม่ได้กัก เพราะบอกไว้ในวิดีโอต่างๆเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าอนาคตเนี่ย จะอยู่ที่พวกเราจะอยู่ที่ตัวท่าน แต่ผมบอกว่าอนาคตอยู่ที่การทำสิ่งที่ง่าย ก็คือการเปิดใจครับ เปิดใจกรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ เปิดใจไปลองทีละนิด แล้วสิ่งดีๆ สิ่งมีค่า อยู่ในตัวเราอยู่แล้ว แค่เราไปสนใจใส่ใจครับ ของบางอย่างครับ ถ้าเราไม่สนใจใส่ใจเพียงพอ เราจะมองไม่เห็นมัน คนที่สนใจใส่ใจเพียงพอ จะมองเห็นช่องทางครับ ที่น้องๆเนี่ยมหาวิทยาลัยครับ เขาทำการทดลองเรื่องทัชสกรีน แล้วก็ส่งครู แต่มีทีมงานที่ตื่นตัวกับเรื่องทัชสกรีน สนใจใส่ใจ แล้วไปทำให้เกิดสมาร์ทโฟนขึ้นมา ญาติพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ วันนี้เราไม่ต้องคาดหวังผลว่าสิ่งต่างๆมันจะดีแค่ไหนครับ แค่เราเปิดใจครับ เป็นอีกหนึ่งท่านที่เปิดใจครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมาก จะเริ่มมีคนที่เปิดใจได้ถึงขั้นที่เข้าไปดูใน YouTube เลื่อนเข้าไปดูที่ Playlist แล้วเข้าไปดูวิดีโอที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วมาเปิดใจครับ ทยอยบอกต่อวิดีโอนี้ไป เห็นหน้ากันเราก็พยักหน้าว่า อ๋อ สิ่งดีๆมีอยู่ในตัวเรา เราแค่จมไปในความเป็นแบบเดิมๆ เราเริ่มไปฝึกความสนใจใส่ใจแบบดีๆ ความรักความรู้สึกดีเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ การตื่นตัวกับคุณค่าในชีวิตของเราเอง อ๋อ คนเรานี่เองครับ ที่สร้างคอมพิวเตอร์ ที่สร้างสมาร์ทโฟน ที่สร้างรถยนต์ แล้วจุดเริ่มต้นทั้งหมด เริ่มมาจากความสนใจใส่ใจ เราไม่ต้องเก่งครับ เราพลาดได้ที่จะลืมความสนใจใส่ใจไป แต่พลาดแล้วก็ใจเย็นๆ แล้วมาเริ่มสนใจใส่ใจใหม่ สนใจใส่ใจทำให้ตัวเราดีขึ้น รักรู้สึกดีและดีกับตนเอง ซึ่งแนวทางทั้งหมดครับ ทุกคนสามารถงอกขึ้นมาได้เอง แล้วผมก็บอกโดยไม่กัก ก็ขอความกรุณานะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ได้โปรดครับ พิจารณา คือจะว่าผมก็ได้หรือยังไงก็ได้ คือขอเพียงกรุณาครับ ให้บอกต่อวิดีโอนี้ครับ ไม่ได้ให้เชื่อผม แต่ได้เปิดโอกาส ให้ญาติชาวไทยครับ ได้พิสูจน์แนวทางแนวคิด ที่แปลกออกไปจากสิ่งที่เราเรียนรู้รับรู้มาหรือเราจะคิดได้ มันคือสิ่งที่แปลกออกไป ขอบพระคุณจริงครับ